อันยองทุกคนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พิลลี่พรีมค่ะ อ้าวไม่ใช่ เราอยู่กันที่ House of Griffin ค่ะ ถามว่าทำไมมาที่นี่เหรอคะ เพราะว่า House of Griffin เป็นที่ที่หนูจบ GED จากที่นี่ค่ะ ทำไมถึงหนูเลือกที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็เลื่อนหาจากหลายๆคลิปใช่ไหม แล้วก็พี่ที่รู้จักก็เรียนที่นี่ด้วย เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันดีมากนะ แล้วก็แบบโอเคงั้นเรียนที่นี่แหละ แล้วเรียนปุ๊บ โอ้โห มันทัชมันแบบอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าครูสอนดีมากจริงๆค่ะทุกคน ที่นี่นะคะทำให้หนูเนี่ยจบทั้งสี่วิชาภายในรอบเดียวเลยค่ะน่าตื่นเต้นนะแก ก็ใครที่กำลังหาที่เรียนเนี่ยที่นี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาบอกกันแค่นี้นะคะว่าที่นี่มันดี แต่วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่า หลังจากจบจากที่นี่หนูจะทำอะไรกันต่อ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยเจอเพื่อนใหม่ด้วยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเซจุนครับ มาจากเชียงใหม่
แล้ว อ่าเป็นหนุ่มเชียงใหม่นั่นเองนะคะทุกคน หนุ่มเชียงใหม่มาเรียนอะไรเจ้า
มาเรียน GED ครับ เป็น private
เรียนสนุกไหมคะ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับ เรียนได้ไม่ยาก
ก็เป็นอีกหนึ่งความความชอบของที่นี่เลยคือพี่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แรกที่ทุกคนจะเข้ามาแล้วก็คุยปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยได้ทุกเรื่องเลย พี่เขาทุกทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่นี่น่ารักมากเราชอบมากอะทุกคนแบบแล้วพี่เขาทำงานเร็วมาก อันนี้คือแบบเร็วแบบ <gasps> กระพริบตายังไม่จบเลยพี่เขาไปแล้วจ้าตารางออกแล้ว นี่วันนี้เรื่องนี้นะ แล้วก็สามารถถ้าใครแบบสมัครเรียนที่นี่แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเดินเข้ามาถามได้เลยว่า วันนี้หนูเรียนอะไรคะพี่เขาก็จะตอบให้เลย เพราะว่าพี่เขารู้ตารางของทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่จริงหรอกค่ะ แต่ว่าพี่เขารู้ของพวกเราครบทุกคน สามารถถามแล้วพี่เขาก็สามารถตอบให้ได้เลยนะคะ ทุกคน ยังไงก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะนี่ทุกคนก็มาเรียนที่กริฟฟินได้นะคะทุกคนเผื่อจะได้คุยกับพี่ๆที่น่ารักน่ารักแบบนี้ทุกคนนะคะและที่นี่นะคะทุกคนก็ยังเป็น partner กับ GED ที่อเมริกาด้วยค่ะไปดีกว่าเขากำลังเรียนกันอยู่ด้วยค่ะทุกคน อันนี้เป็นห้องเรียน private กันค่ะทุกคน ทุกคนกำลังเรียนอยู่ ไปก่อนนะคะกลัวรบกวน และตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังสอบอยู่ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นห้องที่เราเคยเรียนด้วยนะคะแต่ เราไปกันดีกว่าทุกคน ขอโทษครับ แล้วห้องเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นห้องที่หนูเองเนี่ยก็เคยเรียน GED มาจากห้องนั้นเหมือนกันค่ะ พอผ่านห้องนั้นมาก็เลยรู้สึกว่าแล้วในอนาคตเราจะทำอะไรนะคะแผนที่หนูคิดไว้เนี่ยในอนาคตก็คือหนูจะไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาค่ะ แล้วก็สาขาที่หนูจะเรียนนะคะก็คือ business ค่ะ เพราะว่าหนูเองเนี่ยก็อยากมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ GED เหมือนกับว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราแบบร่นเวลามาทำให้เรามาตระหนักกับตัวเองได้เพิ่มว่าแบบเราเหมาะจะไปทางไหนมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราจะจบ GED ไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รู้ trick เราก็เลยมี trick มาฝากทุกคนนิดนึงค่ะ ก็เป็น trick ที่เหมือนกับว่าเป็นตัวช่วยทบทวนความรู้แล้วมันแบบเข้ามาในสมองเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คือเราใช้เทคนิค Pomodoro ค่ะทุกคนมันก็คือการที่เรา อ่านหนังสือ ยี่สิบห้า นาที พักอีก ห้า นาทีนะคะทุกคนเหมือนกับว่าแบบเราก็อ่านความรู้ไปสักพักแบบอุ๊ยเริ่มปวดหัวละครบ ยี่สิบห้า นาทีปุ๊บแวะมาดูผู้ชายที่เราชอบกันสักหน่อยสัก ห้า นาทีอะไรอย่างนี้จะได้แบบใจฟูก็เลยกลับไปอ่านอีกรอบนะคะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยทำให้เราไม่เครียดจนเกินไป แล้วก็ทำให้เราจำความรู้ที่เรียนมาเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็เทคนิคนี้แนะนำทุกคนมากๆนะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็อีก trick หนึ่งที่เราจะแนะนำเวลาที่ก่อนสอบ หรือว่าเวลาที่เราไปสอบนะคะ ทุกคนก็คือ เสื้อเสื้อสีมงคล ลองดูมันช่วย อย่างน้อยก็ช่วยทางจิตใจนะคะ ทุกคน แต่นอกจากเสื้อสีมงคลแล้วเนี่ยก็อย่าลืมทบทวนกันที่เรียนมาด้วยนะคะ ทุกคนไม่งั้นเสื้อสีมงคลก็ไม่ช่วยอะไรเด้อเป็น trick ของเราอีกเล็กน้อยนะคะ ก็คือการสอบ GED เนี่ยจะสอบเป็นแต่ละวันแต่ละวันใช่ไหมคะก็สมมติว่าวันนี้เราสอบ Science ก่อนสอบก็อ่านแต่ Science นะอ่านแต่ Science เลยอ่านอ่านอ่านให้จบแล้วค่อยอ่านวิชาอื่นต่อนะคะ เราจะทำให้เราเนี่ยไม่สับสนแบบเอาหลาย ๆ วิชารวมกันมันอาจจะทำให้เรางงได้ ก็อ่านวิชาเดียวให้มันจบไปเลย พอเราผ่านวิชานี้เสร็จปุ๊บค่อยไปอ่านอีกวิชาหนึ่งรับรองสอบผ่านแน่นอนค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็น trick และทิปเล็ก ๆสำหรับเรานะคะเผื่อใครที่จะเอาไปใช้ทำกันได้นะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่รู้จะเรียนที่ไหน House of Griffin นะคะทุกคนเป็นทางออกที่ดีมากหนูบอกว่าชอบมาก I love Griffin ยังไงก็ฝาก Griffin ด้วยนะคะทุกคน House of Griffin ปิ้ว